อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป เวสป้าจะพาเธอไป หยิบปากกาขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอกว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝนไม่ต้องกลัว อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป จะพาเธอไป ไม่ว่าไกลเท่าไร จะยากเย็นแค่ไหนฉันอยู่ตรงนี้ อยู่เคียงข้างเธอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไร ให้เธอวางใจให้ฉันพาเธอไป ให้ฉันพาเธอไป ทุกที่ที่เธอต้องการ
ต้อนรับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่ Scooter Rama โรงภาพยนตร์แห่ง Scooter คลาสสิกนะครับ สำหรับ ไตรไม่ใช่ไตรภาคเดี๋ยวมหากาพย์ของเราดีกว่า
เทปสุดท้ายละ
เวสป้าพาเที่ยวของเรานะครับ
เราก็มาลุ้นกันว่าเจกับโอนี่จะได้กลับเมืองไทยหรือเปล่าเพราะตอนนี้เนี่ยจากจีนเนี่ยเราย้อนกลับมาเวียดนามอีกครั้งหนึ่งอะหมอ
ครับผม ครับผมต้องเท้าความก่อนจากดูไบมาอินเดีย จากอินเดียไปเนปาล
อินเดียไปเนปาล
เนปาล
เนปาลข้ามมาเวียดนามเวียดนามไปจีนจีนกลับมาเวียดนามตอนนี้แหละจะหาทางกลับบ้านละ
เราจะมาดูกันต่อครับว่า
เหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นกับพวกเขาบ้าง
โอเค โอ้ครับเอ้ยเรามี plan ไหมว่ากลับมาเวียดนามครั้งนี้เนี่ย เราจะมี plan เที่ยวยังไงแล้วเดินทางยังไงต่อ
อืม
อืมจริงๆแล้วไอ้แผนเนี่ยก็คิดกันไว้ตั้งแต่เริ่มแรกแล้วว่าเรากะจะเที่ยวทั้งหมด route เลย
ครับ
อินเดียจนถึงไทยเนี่ยเที่ยวแต่ว่าไอ้ช่วงท้ายเนี่ยก็เหมือนเป็นการพักผ่อนแล้ว
อ่า อ่า
ในการที่จะเก็บก่อนที่จะกลับบ้านเพราะมันใกล้ใกล้ใกล้ถึงบ้านไปทุกทีทุกที
อืม
เพราะว่าประเทศยากๆประเทศยากๆที่เข้ายากๆเนี่
แล้วใช่ไหม
เที่ยวๆนะ
ยเข้าแล้วคราวนี้มันเหลือแต่ประเทศที่ใกล้
ใช่
บ้านใกล้เรือนเคียงเรา
AEC มันเป็นนะถูกไหม
ต้อง ว่าไปใช่ครับ
มันก็เป็นภูมิภาคอาเซียนบ้านเราแล้วนะฮะ
ไกลบ้านละ
ทีนี้ระยะทางจากเวียดนามที่จะเข้ามาลาวเนี่ยเราเจออะไรกันบ้าง
เวียดนามช่วงที่ออกจากจีนเนี่ยแล้วก็จะมาก็เรียกว่าแกประหว่างเวียดนามกับลาวเนี่ยสิ่งที่เจอเลยก็คือยางแตก ยางแตกสำหรับ
นี่รถเริ่มมีปัญหาอีกรอบแล้วไม่ใช่อีกรอบแล้ว
บ่อยมากบ่อยมากอันนี้
มันบ่อยครั้งที่รถเป็นแบบนี้อ่าฮะ
อันนี้ก็เรียกว่าปัญหาเบาแต่ปัญหานี่มันบ่อยมันถี่
ถี่มาก
มันเหมือนเป็นน้อยนะเป็นน้อยแบบอะไรที่รบกวนอยู่
อย่างที่ดูจากในภาพอ่าฮะ
เวสป้าเนี่ย มีล้อหน้าล้อหลังแล้วจะมีล้ออะไหล่หนึ่งอันล้อ
ใช่
ใช่ครับ
อะไหล่เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนไปได้ทั้ง
ข้างหน้าข้างหลัง
หน้าทั้งหลังปรากฏว่ายางหลังแตก
อืม
ยางหลังแตกไม่พอเอาเปลี่ยนเอาอะไหล่มาใส่ก็แตกอีก
แต่อีกทีนี้แหละลำบาก
อ้าวแล้วทีนี้ทำไงอ่ะ
ถ้าหนุ่มมันเราก็เลยต้องมานั่งคิดเฮ้ย ทำไมยางถึงแตกถึงสองครั้ง
อืม
มาเจอสาเหตุว่าดุมล้อมันร้อนมากเฮ้ยทำไมมันจึงร้อนปกติขี่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรไม่เคยเจอ
อืม
เลยมาพบสาเหตุว่าเป็นว่าเราเบรกบ่อยแล้วทางเราขึ้นเขาด้วย
อื ม
ความร้อนจากดุมล้อเนี่ย ที่อาจารย์หนุ่มก็เคยขี่เวสป้าเหมือนกันใช่ไหม
ถ่ายเทไปที่
ไอเทไปที่
กระทะล้อ
กระทะล้อเข้าไปที่ยางใน
กระทะล้อกระทะล้อไปที่ยางใน
ยังไงขยายตัว
ระเบิด
ใช่
อืม
เมื่อยางโดนความร้อนปุ๊บยางอ่อนตัวขยายตัวอากาศขยายตัวแตก
วิทยาศาสตร์เลย แต่ง่ายเลย
แตกก็แบบขี่ไปปุ๊บแตกแตกอีกแล้ว
แล้ว เอางี้กี่กิโลแตกที
โอ้
ไม่นานอ่ะ
ไม่นาน
ไม่นาน
ห่างช่วงกันไม่เกิน20 นาที
มันแปรผันตามระยะทางอย่างที่เจบอกด้วยแหละเพราะว่าระยะทางผิวของทางมันเป็นแบบไหนด้วย
ฮะ แปะ คือเราเช็คแล้วใช่ไหมว่าในวงล้อเนี่ยในวงยางนะไม่มีเศษอะไร
ใช่ใช่ครับ ทีแรกผมก็พยายามไปเวลาที่ผม
ไม่มีเลย
ก็พยายามเอามือกวาดดู
ถอดล้อยางออกมาใช่เอามาดูดูเฮ้ยมันโดนอะไรทิ่มหรือเปล่าหรือว่ามัน
มันมีอะไรค้างอยู่ข้างในเปล่า
หรือใช่ใช่
นะฮะ
เราก็ลองรูดรูดรูดดูหมดแล้วก็ไม่มีแต่เวลาที่เราไปจับดุมปั๊บเฮ้ยมันร้อนแบบแปลกๆร้อนมากอะ
อืม
เราเลยคิดว่ามันน่าจะเกิดจากความร้อน
แล้วปัญหาเรื่องล้อเนี่ยโอเคละ ก็ต้องแก้กันไปตามแบบตามอาการกันไป
แล้วยางในนี่เตรียมไปเยอะไหมครับ
ใช่ครับ
เออฮะ
โอ้ยอาจารย์หนุ่มผมจะบอกปัญหาอย่างมากเลยคือแตกไม่เท่าไหร่แต่ไปเปลี่ยนไปปะที่ไหนเนี่ยมันอยู่กลางเขาเนี่ยมันมีอันนี้
มีภาพให้ดูไหม
ผมอะให้ชาวม้งไปปะให้
ให้ชาววงไปปะ
ว่า
จริงๆนี่
ยาง
แล้วจะหาถามว่าคุยต้องดูจากภาพนี่คือชาวมงจริง
ชาว นี่คือชาวม้ง
นี่มันมงชัดๆครับนะฮะ
ม้งแท้ๆแบบแต่งชุดแบบประจำชาติม้งเลย
อ่าฮะ
ชุดประจำชาติมงมาปะยาง
โดนม้งหลอก
เอาทำไมอ่ะ
ม้งบอกเดี๋ยวปะยางให้คอยก่อนเดี๋ยวขี่ไปรับลูกที่โรงเรียน
อืม
เฮ้ย
อ๋อทำธุระขอทำธุระส่วน
ไปรับลูกกันด้วย
ซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับ
ตัวหน่อย
ทิ้งผมไว้2
ยางเลย
ชั่วโมง
ใช่
ประมาณ4 โมงเย็นจนถึง6 โมงแล้วกลับมาบอกว่าปะไม่ได้ เนี่ยผมหิ้วมา2 ล้อเลย
อ่าฮะ
หิ้วมา2 ล้อสุดท้ายไปจบที่ไหนเลย
ป่าไม่ได้แล้วมงคิดตังค์เหรอครับ
มงไม่คิด
ไม่คิดก็ปล่อยให้รอเกอร์ไป
อ๋อโอเค ถือว่า fair play นะฮะให้รอนิดนึงไม่เป็นไรเสียเวลานิดนึงนี่ป่าได้แล้ว
แต่ว่าเสียเรื่องเวลาไป
สุดท้ายมงพามาปล่อยที่ร้านปะยาง
ใช่
อืม
ร้านปะยางบอกยางในอันนี้ไม่มี ถ้าจะปะ
ใช่เพราะมันขาดแบบรอบวงเลยนะอันเนี้ย
อือฮึ
โอ้โห
ต้องคอยเดี๋ยวเขาขี่ไปซื้อยางในให้12 กิโล
โอ้โห
อืม
ซึ่งยางก็ต้องใช้ยางของรถอื่นด้วยนะใช่ไหม
แต่ ยางเวสป้าไม่เหมือนยางของรถชนิดอื่น
จุ๊บมันไม่เหมือนกัน
จุ๊บออกมาแล้วก็ไขว้
อ่าโอเคใช่มันจะโค้ง
มันต้องงอครับ
มันต้อง
ใช่
จุกงอเขาเรียกว่าจุกงอ
งอ
ใช่นี่สังเกตว่า
โอ้โห
โอ้ถ้าฉีกแนวนี้ป่าไม่ได้แล้วแหละ
มันแตกพอดี
ผมบอกแล้ว
อันนี้
ต้องเอา
ได้ต้องถามว่า
อันนี้
ได้เย็บครับเอา
จะปะ
เออ
ได้เย็บครับ
ผมบอกให้เขาปะเขาบอกว่าปะไม่ได้
อ่าฮะ
ไอเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมปะไม่ได้
ดูสิ
ใช่
ดูสิ
พอทอดไปดูโอ้โห
โอ้
รอบวง
รอบวง
อ่าฮะ
ดู
เหลือแค่จุ๊บ
ยิ้ม
ยิ้มจะปะยังไงเนี่ยอย่างนี้
อ๋อ แต่วิธีการป่าเขาก็เหมือนเมื่อตอนประมาณสัก30 ปีบ้านเรานะ
20 ปี
อย่างกระดาษทรายถู
ใช่ใช่แต่ก็คัดก่อน
อ่าฮะ
สรุปว่าเขาต้องขี่ไปซื้อให้เรา12 กิโล
ในเมืองเข้าเมืองไป
แล้วก็ขี่กลับมาปรากฏว่าได้เป็นไอ้เรียกอะไรจุ๊บเลยนะ
จุ๊บตรง
จุ๊บตองชาลีเป็น
จุ๊บตรง
จุ๊บตรงเป็นรถ
ของรถ
จุ๊บตรงชาลีช่วยได้นะ
ชาลี
อืมอืม
ครับ
รถป๊อปรถอะไรเงี้ย
ถือว่าเป็น
นะ
mix and match
ก็เบียดเบียดหน่อยเบียดเบียดดุมหน่อย
อืม
ใช่
จุ๊บขึ้นมาปุ๊บเบียดดุมเลย
แต่ว่ามันมีข้อเสียอยู่ว่าถ้าเผื่อว่าเราจะไปเติมลมอ่ะมันจะเติมยากมากเพราะว่ามันดุม
ครับ อ๋อมันไม่โค้งออกมาอย่างนี้มันตรง
ใช่
ปากจุ๊บมันเบียดลุม
มันจะชนกันใช่มันจะเบียดดุมพอดี
อ่า ไอหัวจุ๊บเติมลมมันจะเข้าไม่ได้
เขา
ใช่
ถูกไหม
เรียกว่าปากจุ๊บเบียดลุม
ครับ
อืม
เราผมอยู่ที่เนี่ยประมาณคืนหนึ่งเพราะว่าปะเสร็จข้ามไปต่อไม่ได้แล้วถนนไม่มีไฟแล้วก็เส้นทางมันไม่ปลอดภัยพักบ้านเขาเขาร้องเพลงให้ฟัง
ครับ
คาราโอเกะ
เดี๋ยวก่อน
มีกับข้าวให้กิน
ตอนภาคค่ำ
เดี๋ยวก่อนพัก บ้านคนปะยาง
ใช่บ้านมันป่ายางนอนหน้าบ้านเลย
ต้องถูกต้อง
เนาะโอ้โห
ตอนแรกเขาบอกให้นอนในบ้านเตียงเขาผมกลัว
ไอ้นี่มันร้านป่ายางที่ไหนจะหนุ่มนี่มันไนท์คลับชัดๆดูนะ
มีโต๊ะนุกด้วย
วินเทจอ่ะวินเทจอ่ะ
ใช้ขับ
ร้านป่ายางมีโต๊ะนุก
อ่าฮะ
นะครับ
ด้วย
มีโต๊ะลูกด้วย
อ่า
สนุก
นี่
มีอะไรบันเทิงพร้อมบ้านนี้
อ๋อ
โอ้โห
เนี่ย
แล้วนอกจากปัญหาเรื่องนี้ปัญหาเรื่องเครื่องมีไหมหรือว่าเครื่องมันยังเหนียวอยู่
ใช่
ยังเอาอยู่
ในเวียดนามรู้สึกไม่มีแล้วหลัง
ได้ข่าวมันมีเรื่องหนึ่งที่เขาบอกว่า
ไม่มีการซ่อม
Autolube อะไรประเทศที่มอเตอร์ไซค์เยอะ Autolube หายากขนาดนั้นเลยเหรอต้องมาทูทีครับ
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องของ autolube ก็คือว่า เวียดนามเนี่ยในเมืองเนี่ยเขามีขับรถเก่าๆกันเยอะมันก็จะมี
ครับ
autolube แต่นอกเมืองมาเนี่ยมันไม่มีรถเก่า
อืม
อืม
เฮ้ย
autolube เนี่ย
สี่สี่จังหวะ
สี่จังหวะหมดแล้ว
หายากมากผมขี่จนกระทั่งแบบน้ำมันมันจะหมดอยู่แล้วจนกระทั่งแบบรถมันมีอาการแล้วจนกระทั่งไปเจอปั๊มล้างอ่ะเราได้มา2
ใช่ อืม จะตื่น
ขวด
ปั๊มล้าง
ปั๊มล้าง
ปั๊มไอ้พวกปั๊มหลอดอะไรคล้ายๆ
ปั๊มที่เอามือ
อ่า
อย่างนั้นน่ะ
ปั่นอะไรเงี้ย
ได้มา2 ขวด2 ขวดนั้นน่ะใช้จากจีนยันถึงลาวเลย
ไม่รู้ ทะเบียนเรียกว่าป้ายเป้ยอะไรมันซีดแล้วอะพี่
อืม
ซีดแล้วคือคิดว่ามันคงนานมากอะ
เดี๋ยวก่อนสองขวดเนี่ยใช้จีนจนมาถึงลาว
ใช่
ใช่ใช่
เดินผ่านข้ามเวียดนามมาด้วย
โห
ถ้าเพื่อนๆไปประเทศนี้ต้องเตรียมเลยอันนี้เป็นข้อสำคัญ autolube
ออโตลูปอืม
ออกออกไปข้างนอกเมืองจะไม่มี
รถไม่มี autolube นี่พังได้นะสำหรับเว
เดี๋ยวต้องถามจานหนุ่ม
ใช่ใช่ใช่
สป้า
แล้วถ้าหมดจริงๆอ่ะหาไม่ได้จริงๆใช้อะไรแทน
อ่านี่ทริคของ
ไม่ตายครับ
เออไม้ตายอ่ะ
ช่าง
ไม่ตายครับ
ไม้ตาย
ไข่ใต้แข้งนะครับ
อ่ะฮะ
เอาน้ำมันเครื่องเติมครับหมอ
อืมยังพอไปได้
ช่วยได้
ยัง
เราได้
อันนั้นอันนั้นคือแบบกัดเลือดตัวเองกินแล้วอ่ะ
พอทุเลานิดนึงสุดละ อืมอืม
นี่จะใช้พวกน้ำมันพืชอะไรเงี้ยพอได้ปะ
ไม่ได้ ไม่ได้เอาตรงนู้นเพิ่มความเหนื่อย
อืมน้ำมันพืช
คือ ก็คือแบบที่
ใช้ไม่ได้แล้วเอาไปเก็บไปทอดไข่ที่อินเดียหมดแล้วไอ้ไข่ปีศาจนั่นน่ะใช่ไหม
ที่อินเดียนั่นมันไบโอดีเซล
ไอ้ปีศาจ
อ่า
สลับกันใช่ไหมเราเอาน้ำมัน
สลับ
อันนี้มันเป็นภาพต่อเนื่องจากอะไรครับ
เครื่องมากิน
ภาพต่อเนื่องจากเมื่อกี้ที่ว่าปะยางเรายังต้องปะกันตอนกลางคืนน่ะ
โอ้โห
อืม
ใช่
ช่างเขาเปิดออกมาที่เมื่อกี้นี้ที่เห็นว่าแตกรอบวงกันตอนประมาณ 6
สปิริตของ
อืม
โมง
ช่างของเวียดนามนะนี่ผม
อืมอืม
ขี่
อยากให้เห็น
ไปซื้อจนถึง2 ทุ่มกลับมาปะตอนประมาณ 3-4 ทุ่ม
โอ้โห
นี่ขากลับเวียดนามว่าลำบากขนาดนี้จะหนุ่มในช่วงหน้า จะดูว่าจากเวียดนามมาเข้าลาวแล้ว
มันจะเป็นยังไง
นรกกับสวรรค์อะไรมีจริงนะ
โอ้
อืม
ช่วงหน้าครับ
เวสป้าจะพาเธอไป